นี่ก็จะซื้อของอะไรบางอย่างมาเลยนะแต่อยากรู้ว่ามันคืออะไร อู้อเมริกากูดูก็รู้แล้วมึงจะเอาไปให้ใคร ก็แล้วนะก็เชิญเลยอเมริกา 2 นาทีต่อมา โอเควิโก้มึงอยู่นี่เองเหรอแล้วโอ้ยเฮียเลยมึงทำอะไรวะนั่น นั่น แล้วแต่ มันเปลี่ยนชีวิตกู กูว่าแล้วก็จะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก แล้วไม่ได้ก็ไม่รู้อะไรหรอวะเนี่ย แล้วพวกก็เป็นอะไรวะเนี่ยแล้วทำไมกูต้องใส่ อะไรด้วยวะเนี่ย บ๊อบมึงจะลากออกมาหาพ่อมึงดิไอ้กูกำลังเพลินเลย คือวิก็กูอยากบอกอย่างหนึ่งมึงนะก็คือมึงดูนานๆมึงจะบ้ายอมึง เหมือนอเมริกาเลยนะ คิดซะว่ากูบ้าทุกอย่างนั่นแหละ นะ ขอไปกับการที่ต้องเซ็นเซอร์ในช่วงนี้เอาไว้นะครับผมกลัวมันติดเหลืองนะ ผมก็เลยแบบจะต้องทำรูปติดเหลืองนะเอาไว้ในห้องแล้วนะ โอเค ปรับความเข้าใจกันเสร็จเลยนั่นแหละนะ ไปดูกันไหม เอาเซ เบื่อ นี่มันโคตรบ้าเลยว่ะเอาว่าบ๊อบ เฮ้ยกูก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆนะ แต่เดี๋ยวกูกลัวก็ช่างมึงพาพังกูก็เลยเอาเหรียญมาปิดเอาไว้ ถ้าอยากดูภาพพวกนั้นนั้นมึงไปวาดเอาเองนะ ถ้าหากใครไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์มึงก็ตามสบายเลย โอเคเดี๋ยวสำรวจบ้านท้ายคลิปแต่ก็มีคลิปอยู่นะแต่ว่ายังไม่ได้ทำ สวัสดีครับทุกคนเจอผมเองพี่โก้ ผมจะพามาสำรวจบ้าน ผมจะมาทำคลิปอยู่นะ ตรงนี้คือเคยเป็นห้องนอนของยายผมอยู่นะฮะ มีรูป แต่มีอยู่โอ้ยร้อน ที่บ้านมันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่ากำลังจะไปทำธุระนะ อันนี้ตู้เย็นเล็กนะ เนี่ยมีแตงโมมนุษย์แตงโม แล้วก็มีของมึงนี้ แล้วก็จะมีตู้เย็นอีกนะฮะ ตรงนี้ในห้องครัว แม่งทำตกเดี๋ยวเราก่อน นี่คือห้องครัวนะฮะ ตรงนี้คือขัน เอาไว้ใส่ข้าว ทำไมก็ไม่รู้ตรงนี้คือน้ำตาลเอามาจากลาวนะฮะ แต่ถ้าหากคุณจะกินโชว์มันก็ฝันไปเถอะแต่ท่านผู้ชมเพราะว่า 100,000 5 ซับก่อนเดี๋ยวจะเปิดหน้า อันนี้ปลาเด็กนะฮะปลาเด็ก อันนี้มีดนะฮะมีไว้ทำอะไรเหรอเอาไว้ฟันท่านผู้ชมไง ล้อเล่นล้อเล่น อันนี้ก็กระทะนะฮะ อันนี้ห้องน้ำนะ ห้องอาบน้ำ นี่ห้องขี้นะฮะ ห้องขี้อยู่ตรงนี้ข้างๆกัน ก็ผมจะทำอยู่นะฮะแต่ผมก็โทษทีจริงๆ เดี๋ยวจะสำรวจไม่หมดหรอกฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปทำพรุ่งนี้ เห็นนี้สำหรับแล้วผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะ นะฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดนะกดไลค์และถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกด subscribe นะฮะ นะฮะเพื่อมุ่งถึง 150,000กันนะฮะ นะฮะแต่ก็ว่าไม่ถึง 150,000ง่ายหรอก เออแต่ผมว่ามันอาจจะนานเกินไป ไปดีกว่า ลาก่อน